ย มึงดีมีคุณภาพ อุ้ยหน้าตาตัวละครมันดูน่ารักจังวะ หล่อวะ29 29นี่มันสีขาว13 9ปกติผมใช้สีอะไรวะ <laughs> ใช้ไม่ซ้ำเพราะเคยจำไม่ได้อ่ะ สีไม่ซ้ำเพราะจำไม่ได้อ่ะ ที่ส่งนี้ก็โอเค อุ้ยหล่อจัด อุ้ยเยสเอ้ยทรงนี้เฟี้ยว มันแบ่งเป็นสองสีอะทรงเนี้ย มันทำเป็นสีขาวได้ปะ เฮ้ยเหี้ย ขาวฟ้าว่ะ <laughs> เฮ้ยเฟี้ยวจัด มันออกดูหม่นๆนะ อันนี้ก็หล่อ นี่มีแต่ทรงเท่ๆว่ะไอ้อันนี้เฟี้ยวเลยอันนี้เฟี้ยวเลยเฟี้ยวเลยเนี้ยเป็นแบบว่าเป็นเฉดข้างบนเป็นขาวแล้วก็ไล่ลงมาเป็นน้ำเงิน เฮ้ยเท่ว่ะ เฟี้ยวนะ ความยาวของจมูกปรับได้ด้วยเหรอ โอ้ยปรับได้ละเอียดขนาดนั้นเชียว โอ้ยแปลกใจหรอกไปดูเขาแต่งตัวเป็นชั่วโมงกันเลย ความหนาของคอ ไม่อยากปรับอะไรเยอะให้มันแบบ คงความคลาสสิกก็ดีอยู่แล้วอะปากอิ่ม ปากกระจับได้ไหมปากกระจับ หน้า31แต่ดูมีแก้มหน่อยได้ไหมวะอุ้ยโอ้โห <laughs> ผอมรีบมาเชียวกินข้าวมาไหมลูกเอ้ย เอาแบบปกติก็ได้ เฮ้ยมันลบได้ด้วยเหรอ หน้าอ้วงๆหน่อยผมชอบ เอาสัก-4แล้วกัน อดเห็นคนงอมเลยเข้าได้แล้วเอ้าแล้วมันไม่ดีเหรอครับ <laughs> หรือไงคือหรือว่าต้องเข้าไม่ได้ถึงจะพอใจกัน เอ้เราเป็นคนยังไงกันเนี่ย ขอบคุณคุณธนพัฒน์ด้วยครับขอบคุณ19 บาทครับผม คุณเดี๋ยวทรงนี้หล่อจริงเลยเนี่ย เสื้อนอก สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ คนอื่นเขาไปไหนตอนไหนกันละผมเห็นคนในแก๊งผมบางคนแม่งมีตังแบบ จะแตะล้านแล้วอะ <laughs> มันฟาร์มกันยังไงอะ มันฟาร์มกันแบบยัน11 โมงยันเที่ยงยันบ่ายของอีกวันนะมันเกินไป นะ เห็นคนในแก๊งมีไฟอย่างงี้ผมก็ดีใจ เออคนอื่นเขามีไฟแต่ไฟกูมอดแล้วเนี่ย เมื่อวานไฟมอดเลย ไฟมอดไม่พอไฟดับด้วย อันนี้มันสามารถขึ้นแก๊งได้ยังวะ น่าจะยังประเทศเปิดแรกๆอะ เฮ้ยเราใส่เสื้อเป็นแก๊งดีกว่ามั้งเดี๋ยวผมหาเสื้อให้น้องๆมาใส่ดีกว่า จะได้ใส่เสื้อตัวเดียวกันด้วย จะได้รู้ว่าคนไหนแก๊งเราไม่แก๊งเรา ได้แล้วเหรอเอาดีๆมันมีใครขึ้นยังอะ โหแล้วอย่างงี้มีตอรี่ทำไงวะ มันก็สาวกันเลยดิ นัวกันเลยนะ ได้ผมกำลังหาสีดำอยู่ ใส่สีอื่นไม่ค่อยเป็นครับใส่สีอื่นไม่เป็นเลยครับใส่เป็นแต่สีดำ เย้ นี่อันนี้ดิ อันนี้ป่ะอันนี้ป่ะ ให้คนในแก๊งใส่ตัวเนี้ยแต่ผู้หญิงมันไม่มีดิ หรือผู้หญิงมีป่ะวะไม่น่ามีนะ ขอยาวๆนะวันนี้ยาวอยู่แล้วครับถ้าไฟไม่ดับ ผู้หญิงเรามี2 คนเองเหรอใช่เหรอโอเคก็ให้เขาไปหากันเองแล้วกัน จริงๆเลยดีวะ แฟชั่นเขาน่าจะทยอยลงปะ รู้สึกว่ายังน่าจะยังน้อยอยู่ วันนี้พี่ย่าพักเหรอครับเดี๋ยวก็มาครับเดี๋ยวก็มาครับเดี๋ยวก็มา น่าจะต่อคิวอยู่ พอดีไม่มี point ครับ ก็เลยต้องต่อหน่อยฮะต้องทำใจนิดนึง ไม่ผมให้น้องๆเขาแยกฟาร์มครับแยกฟาร์มกันไปก่อนวันสองวันเนี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยรวมกันอีกทีอ่ะ พรุ่งนี้ผมว่าจะ recheck หน่อยว่า ทุกคนมีอะไรกันแล้วบ้าง ใครไม่มีอะไรบ้างทำไมไปไหนมาทำไมถึงไม่มีอะไรอย่างเงี้ย น่าจะเป็นอย่างนั้นจะได้คัดคนไปด้วยว่าคนไหนเขาขยันคนไหนเขามีวินัยอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่เห็นมาด้วยกันนี่คืออาจจะไม่ได้เข้าทุกคนด้วยซ้ำนะเพราะว่าก็ต้องมาคัดดูอีกทีว่า ใครเขาฟาร์มได้ใครเขาฟาร์มไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหม ไม่จีอีกแล้วเหรอวะ โอ้ เซ็งเลยวะ แล้วบอสอะ เว้นไว้เป็นกรณีพิเศษครับตัวนี้ <laughs> เว้นให้หน่อยได้ไหมล่ะเออ เสื้อนอก ถ้ารวมทุกคนอะผมน่าจะได้ออกคนแรกอะงั้นอะ ไม่เอาดีฝ่า มันมีฮูดดำเท่ๆไหมวะ หรือว่าแต่งอะไรก็แต่งไปเถอะ แต่งอะไรก็แต่งไปเลยก็ได้ช่างมัน ได้หรอก ไม่อยากไปบังคับพวกมัน ปล่อยมันเป็นอิสระไป เดี๋ยวค่อยขึ้นแก๊งค่อยว่ากัน ขาดไหมเนี่ย ไม่น่าขาดเนาะ โอเคเฟียวเล่เฟียวเล่ เมื่อไหร่กาชามาครับเนี่ยอันนี้คนดูรู้หรือเปล่าครับ <laughs> วันไหนกาชามาเอ่ย อ่ะ อยากให้มาไวๆแล้วอะ มีใครได้วุฒิยัง ถ้าเติมสัก3 ล้านนะ ที่ดูละ ก็กะเอาอาวุธครบไม้ครบมือมีปืนกันทุกคนอะแล้วก็ไล่ตียกเมืองอะ อีก3 เดือน พูดจริงพูดเล่นอะ เอาจริงดิ โห ให้กูไม่มีอันจะกินไป3 เดือนเลยเหรอ <laughs> นี่ต้องอยู่แบบยาจกไป3 เดือนเลยเหรอครับพี่ฮัลโหล งี้ต้องเรียกคุยหน้าบ้านหน่อยนะ ไม่ยอมนะ อุ้ยมีสร้อยอมองอุดด้วย โอ้ยเหี้ยเทจัด เทจัดเทจัดเทจัด